นายปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะได้มีการกล่าวถึงกรณีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยสหรัฐเกี่ยวกับแร่หายากซึ่งเป็นที่กังวลกันว่าจะเป็นข้อผูกพันนะคะโดยได้มีการระบุค่ะว่า เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวผ่านการพิจารณาโดยคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษแล้วและก็ได้ตรวจสอบถ้อยคำอย่างละเอียดโดยกระทรวงการต่างประเทศร่วมตรวจสอบในมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคะยืนยันว่าไม่ใช่หนังสือสัญญาตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดและไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายระหว่างประเทศเป็นเพียงความร่วมมือเบื้องต้นเพื่อพัฒนาและก็แลกเปลี่ยนกันทั้งสองฝ่ายต่างตอบแทนกันได้ไม่ได้หมายความว่าสหรัฐจะมาลงทุนฝ่ายเดียวไทยก็สามารถไปลงทุนที่สหรัฐได้ด้วยเช่นกันหากมีศักยภาพการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายไทยโดยเฉพาะกฎหมายแร่ที่กำหนดให้เปิดประมูลอย่างเสรีและเป็นธรรมส่วนข้อกังวลของสังคมก็จะรับไว้พิจารณาและก็ยืนยันค่ะว่า เอ็ม โอ ยู สามารถยกเลิกได้เพราะมีเงื่อนไขยกเลิกในเอกสารนายปกรณ์ยังเตือนนะคะว่าอย่าเชื่อสรุปจาก เอ ไอ หรือแหล่งที่ไม่เป็นทางการเพราะบางแห่งระบุเช่นใช้คำว่าคู่สัญญาทั้งที่เอกสารจริงๆใช้คำว่าความร่วมมืออย่างเท่าเทียมไม่ใช่ข้อตกลงผูกพันค่ะ
ซึ่งกฎหมายแร่ของไทยเนี่ยผมว่าจะต้องเป็นมีการเปิดประมูล
อืม
นะครับ ต้องมีการแข่งขันเสรีอย่างเป็นธรรม เพราะฉะนั้นกฎหมายไทยเราเราครอบคลุมในเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นข้อกังวลเนี่ยเป็นข้อกังวลที่ที่ต้องรับไว้พิจารณานะครับ เพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติเราก็จะพยายามไม่ให้เกิดปัญหา
ครับ
นะครับ แล้วก็มันไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นมันมันก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศปกติ